สวัสดีครับ internal clock หรือ external clock clock ก็คืออันนี้ก็คือผมได้ใช้ PIC นะครับตระกูล 8F XXK20 นะครับ หมายความว่าใช้ได้แต่เลือก 45K20 นะครับ อันนี้ที่จะมาทำให้ดูครับ ในพอร์ต A นะครับ บิต RA6 กับบิต RA7 นะครับ บิต RA6 ก็คือ Oscillator Clock 2 นะครับทำหน้าที่ได้ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ RA6 ก็คือเป็นพอร์ต Input Output Oscillator Clock 2 แล้วก็ Clock Out ส่วนบิต RA7 ก็ทำหน้าที่ได้ 3 อย่างเช่นกันครับ เป็น RA7 ทำหน้าที่เป็น Input Output และส่วนตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็น Oscillator 1 ส่วนตัวนี้ก็ทำเป็น Clock In ถ้าเราใช้คริสตัลมาต่อ เราก็จะต้องมาต่อที่ขา RA6 กับ RA7 นะครับ แล้วก็จะต้องมี C Ceramic ต่อที่คริสตัลอีก 2 ตัว PIC ก็จะมีความพิเศษ คือสามารถใช้ clock จากภายในของเขานะครับ เขาได้เตรียม clock ของเขาไว้ภายใน ถ้าเราไม่อยากใช้ clock ภายนอก เราก็สามารถใช้ clock ภายใน เมื่อเราใช้ clock ภายในสองขานี้ก็สามารถใช้เป็น Input Output ได้ ซึ่งก็สุดยอดครับ แต่ผมยังไม่เคยลองใช้นะครับว่ามันจะเสถียรภาพหรือเปล่า แต่จะทำให้ดูครับว่ามันจริงหรือไม่ ก็ง่ายๆครับ เราก็ไปเอาโค้ดที่ไหนครับ โค้ดก็จะเอามาจากตรงนี้ครับ Pragma config frequency oscillator นะครับ เท่ากับ inti in io มันมาจากไหน คลิกที่ชี้ window ชี้ PIC memory view คลิก configuration bit ก็ตรงนี้ครับ FOSC อยู่นี้ครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้คริสตัลจากภายนอกเราก็สามารถเซตได้ให้เป็นนี่นะครับ XTE นะครับ SS นะครับ ถ้าใช้ 4 เมกขึ้นไปก็ใช้ SS นะครับ ผมก็จะทำการคลิก SS อย่างนี้ แล้วก็คลิก generation นะครับ แล้วจากนั้นผมก็เก็บโค้ดเข้ามาครับ อันนี้เป็นภายนอกนะครับ ใช้คริสตัลนะครับต่อนะครับ แล้วก็ใส่อีก 2 ตัวนะครับ ต่อที่ขาคริสตัลลงกาวไป อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่นี่นะครับเขาจะ config ให้เรา เราก็ทำการ copy code มานะครับ แล้วก็มาใส่ ผมได้ใส่ไว้ในบรรทัดแรกนี้นะครับ อันนี้เป็น external clock นะ จากนั้นผมก็ได้เอาความโค้ดนะครับ ชี้คลิก Windows ครับ แล้วก็ไปชี้ คลิก Memory View นะครับ แล้วก็คลิก Configuration Bit จากนั้นผมก็คลิก drop down ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรง in io 7 แล้วก็ copy มานะครับ แบบขั้นตอนตะกี้นะครับ แล้วก็คลิก io 67 นะครับ ความหมายของมันคืออะไรครับ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูครับ เราจะคลิกเข้าไปแล้ว คลิกเลือกนะครับ เขาก็จะมีการบอกไว้ตรงนี้นะครับว่าทำเพื่ออะไร internal oscillator block นะครับ เดี๋ยวผมจะไปคลิกก่อนครับ เขาจะเขียนว่า internal oscillator clock นะครับ แล้วก็ clock out function on RA 6 หมายความว่ามี clock ออกมาที่ RA 6 ส่วนจะเป็นยังไงก็ยังไม่เคยใช้ครับ port function on RA7 หมายความว่าสามารถใช้เป็น port input output ได้ที่ pin RA7 ที่ขา RA7 ทีนี้ผมจะลองคลิกให้เป็น in IO 67 in IO 67 นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น internal oscillator block internal oscillator block หมายความว่าใช้ clock ภายใน ส่วน port function on RA6 and RA7 ก็หมายถึงขา RA6 และขา RA7 สามารถใช้เป็น input output ได้ เราก็ทำการ generate source code to output ผมก็จะทำการ copy ลงมาได้ดังนี้ เดี๋ยวผมคลิกให้เล็กลง ผมจะเริ่มจาก pragma config OSC ตรงนี้ก่อนครับ int io 67 นะครับ จากนั้นผมก็จะรันนะครับ การรันเราก็จะมีหลายโปรเจกต์อยู่ในนี้นะครับเราจะใช้ไฟล์ของเราคือ source file คือ c c.c ดังนั้นโปรเจกต์ของผมก็อยู่ในชื่อเดียวกันนะครับ ผมก็คลิกขวา แล้วก็คลิก อันนี้แสดงว่าเซตไปแล้วครับ ก็เขียนว่า unset as main project ผมได้เซตไปแล้ว จากนั้นผมก็จะ build นะครับ มันจะต้องตรงกันนะครับหรือจะดูในนี้เลยก็ได้ครับ ee นะครับ ee นะครับ มันจะบอกว่าใช้เบอร์อะไรด้วยครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการ build ครับ คลิก run build main project ผ่านนะครับ ผมได้เลือกแบบ internal นะครับ internal clock นะครับ แล้วก็ขา input output ที่ขา 67 จากนั้นผมก็คลิกproduce ขึ้นมาครับ เสร็จแล้วผมก็อันนี้นะครับ 8F 4 5 K 2 0 เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกครับ คลิกโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ee นะครับ โปรเจกต์ชื่อ ee .x นะครับ this นะครับ คลิก default คลิก production คลิก ee .x production คลิกโอเค ใช้ clock ที่ 4 เมกะเฮิรตซ์คลิกโอเค จากนั้นก็คลิกขึ้นมาครับ สังเกตผมได้เซตพอร์ต A ให้เป็น output แล้วให้ติดดับติดดับ สังเกตดูตรงนี้เป็นขาที่ต้องต่อ crystal clock นะครับ คริสตัลแล้วก็ต้องต่อ C ลง ground ด้วยที่ขาคริสตัลทั้งสองขา แต่ปรากฏว่าตอนนี้เราสามารถใช้เป็น input output ได้นะครับ แสดงว่าเขาใช้ clock ภายในได้จริงนะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาเป็นแบบ Pragma Config Frequency Oscillator Internal IO 7 Internal Input Output 7 เขาก็จะเขียนว่า Oscillator นะครับ Select Bit Bit Internal Oscillator Block แล้วก็ Clock Out Function on RA 6 Clock Out ก็มี clock ออกมาที่ขา RA 6 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลอง ส่วนแล้วก็ port function on RA 7 หมายความว่าที่ขา RA 7 สามารถเป็น input output ได้นั่นเอง ผมก็จะทำการ run build main project นะครับ จากนั้นก็คลิก produce ขึ้นมานะครับ เป็นการจำลอง สังเกตดูนะครับตอนนี้มันจะติดอยู่ที่ขา RA6 กับขา RA7 นั้น ถ้าเรา config ให้มันเป็น external clock สองขานี้ก็จะไม่ใช่ input output นั่นเอง ทีนี้ผมจะ ปิดไปก่อนแล้วจากนั้นรันขึ้นมา เมื่อรันขึ้นมาใหม่ มันก็จะเมื่อเรารันขึ้นมา มันก็จะทำการดาวน์โหลดเข้ามาที่ตัว MICROCONTROLLER โดยอัตโนมัติ เพื่อเป็นความสะดวกในการจำลองของ Proteus เขา สังเกตว่าตอนนี้ มีแค่ 7 ขาเท่านั้นที่ว่าพอร์ต A มี 7 ขาเท่านั้นที่เป็น Input Output ส่วนขา RA6 ตอนนี้เป็น Clock Out ไปแล้ว เป็น Clock Out ไปแล้วตามที่เขาบอกครับ ทีนี้ผมก็จะเอาอย่างนี้ เอาเป็น external clock ดู ผมได้อันนี้คำสั่ง pragma นะครับ config ให้เป็น SS นะครับ ความถี่ตั้งแต่ 4 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นไปจนถึงสูงสุด สามารถใช้คำว่า SS external crystal 4 เมกถึง 20 เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง ทีนี้ผมก็จะทำการรัน ผมได้ปิด 2 ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้เป็น external clock นะครับ ใช้ crystal คลิก run คลิก build หลังจากคลิก build main project successful แล้วก็ทำการคลิกปิดไปนะครับ แล้วก็คลิกเปิดขึ้นมาใหม่ สังเกตว่าตอนนี้สองขานี้นะครับ เป็น oscillator นะครับ 2 และ oscillator 1 ซึ่งจะต้องเอาคริสตัลมาต่อสองขานี้แล้วนะครับ และก็ต้องมี C ต่อที่ขาคริสตัลลงกาวทั้งสองขา แสดงว่าเขาใช้ internal clock ได้จริง มีจริง สามารถประหยัดคริสตัลไปได้นะครับ ถ้าเราสามารถใช้งานได้จริง ก็สุดยอดมาก แต่ยังไม่เคยทดลอง เดี๋ยววันไหนลองทดลองใช้งานจริงแล้วจะมาบอกครับแล้วตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ